กินกินนอนนอนอยู่หน้าจอทีวี หรืออยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ อะไรที่มันไม่ได้ใช้เป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็จะมีการฝ่อมีการลีบไป ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยหรือ sarcopenia ครับอันดับที่1ครับอายุที่มากขึ้นครับตั้งแต่ 40 ปีถึง 60 ปีเนี่ยโดยปกติแล้วมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงประมาณปีละ 1%นะครับแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมีการเคลื่อนไหวกายที่น้อยนะครับกินกินนอนนอนอยู่หน้าจอทีวี หรืออยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มันก็จะทำให้มีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วมากขึ้นครับการขาดการออกกำลังกาย ถ้าเกิดไม่มีการออกกำลังกายไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่ได้ใช้เป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็จะมีการฝ่อมีการลีบไปกล้ามเนื้อของเราก็เช่นเดียวกันครับมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันลดน้อยลงไปโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงครับล้วนแต่เร่งปฏิกิริยาทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันลดลงได้เร็วมากขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราสามารถรู้ได้ก่อนครับโดยการตรวจ body composition แล้วก็ตรวจ functional outcome ดูว่าสมรรถภาพการทำงานของกายเป็นยังไงพอเรารู้เร็วเราก็สามารถที่จะป้องกันได้ ได้แก่การพบนักกายภาพบำบัดเพื่อที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างถูกต้องนอกจากการออกแบบการออกกำลังกายเฉพาะบุคคลแล้วนะครับเราอาจจะต้องพบกับนักกำหนดอาหารเพื่อที่จะได้รับคำปรึกษาเสริมสร้างโปรตีนหรือว่าให้กินอาหารเสริมตัวอื่นๆเพื่อที่จะทำให้มีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ